ทีนี้นะครับเราจะย้อนกลับมาที่ประเด็นนะครับกับการออกคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่ได้ให้ทางด้านของสภาผู้แทนราษฎรชะลอการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระ3ในวันที่ 5 มิถุนายนนี้ออกไปก่อนนะครับซึ่งในประเด็นนี้แหละครับจึงทำให้เกิดคำถามถึงบทบาทของศาลรัฐธรรมนูญนะครับว่ามีอำนาจในการสั่งการให้รัฐสภาดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นได้หรือไม่นะครับในเรื่องนี้นะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปตรวจสอบกรณีดังกล่าวกับอาจารย์พนัส ทัศนียานนท์นะครับอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และก็เป็นอดีตสสรปี 40 ว่ามองกรณีดังกล่าวนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสวัสดีครับอาจารย์พนัสครับ
สวัสดีครับคุณเอกเรนอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับครับอาจารย์พนัสมีจากกรณีดังกล่าวเนี่ยนะครับกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งนะครับให้ทางด้านของสภาผู้แทนราษฎรชะลอการพิจารณาร่างกฎหมาย รัฐธรรมนูญตรงนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญเขามีอำนาจในการตัดสินใจดังกล่าวได้หรือไม่ครับ
ผมตรวจกฎหมายดูแล้วนะฮะตรวจบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญดูแล้วเนี่ยคิดว่า
ครับ
มาตราที่ศาลรัฐธรรมนูญใช้ก็คือมาตรา
ครับ
68 นะครับ
ครับ
แต่อ่านดูแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันไม่เข้าตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ
ครับ
กรณีมันไม่ต้องด้วยตามมาตรา 68 เพราะว่า มาตรา 68 เนี่ยบอกว่า ถ้าว่ามีกรณีที่บุคคลใช้สิทธิและเสรีภาพ ตามรัฐธรรมนูญเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับ
ตามรัฐธรรมนูญนี้กรณีหนึ่ง หรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการซึ่งไม่ได้เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนี้อีกประการหนึ่งเนี่ย ถึงจะเป็นกรณีที่เป็นเหตุที่ให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ย ไปร้องนะฮะ
ครับ
ได้นะฮะแต่การร้องนี่ก็ต้องไปเสนอเรื่องให้อัยการสูงสุดเป็นผู้ตรวจสอบข้อเท็จจริงซะก่อน
ครับ
ว่ามันมีกรณีอย่างที่ร้องหรือเปล่า แล้วเมื่ออัยการสูงสุดตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ต้องเป็นหน้าที่ของอัยการสูงสุดที่ถ้าสมมติว่า ตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่ามีการกระทำที่กล่าวหาจริงเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นอำนาจหน้าที่ของอัยการสูงสุดเท่านั้น ที่จะยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ครับ
ในกรณีนี้เนี่ยผู้ที่ไปยื่นคำร้องต่อศาลไม่ใช่อัยการสูงสุดนะครับ
ครับ
แต่เป็นผู้ที่อ้างว่าเนี่ย ไอการที่จะมีการรัฐสภาจะมีการลงมติในวาระที่3เนี่ยนะ ว่าที่จะรับหรือไม่รับเนี่ยร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ เนี่ย
ครับ
อันนี้การกระทำวันนี้นะฮะมันไม่ใช่มันเป็นการกระทำตามรัฐธรรมนูญ มาตรา
ครับ
291 แล้วเป็นการกระทำของรัฐสภา นะการกระทำของสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
นะเป็นการกระทำที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญและการกระทำที่ว่านี้มันไม่ได้เข้าข่ายว่าเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
อืม
หรือว่าเป็นการกระทำเพื่อได้มาซึ่งอำนาจการปกครองประเทศ
ครับ
โดยวิธีการที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญแต่อย่างใดทั้งสิ้น
ครับ
เพราะว่าขณะนี้ ผู้ที่ดำเนินการในเรื่องนี้ถ้าจะว่ารัฐบาลเป็นผู้ริเริ่มเนี่ย รัฐบาลเขาก็มีอำนาจในการปกครองประเทศอยู่แล้ว นะเขาการกระทำนี้ไม่ใช่เป็นการกระทำเพื่อที่ให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศ
ครับ
เพราะในเมื่อแก้รัฐธรรมนูญแล้วเขียนรัฐธรรมนูญมาใหม่แล้วรัฐบาลนี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ได้ และที่สำคัญที่สุดที่เขาเสนอ
ครับ
ให้แก้ไขมาตรา 291 ของรัฐธรรมนูญเนี่ย มันก็เพียงแก้ไขเพื่อที่ให้มีสสรเกิดขึ้นมาเท่านั้น
ครับ
มันไม่ได้มีการที่จะบอกตรงไหนไว้เลยว่านี่จะเป็นการล้มล้างให้การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะฮะ
ครับนั่นคืออาจารย์
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าโดยอาศัยมาตรา 68 ที่ว่าเนี่ยนะครับ
ครับ
ผู้ที่ไปยื่นคำร้องต่อศาลเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ไปยื่น แล้วก็เพราะว่าจะต้องยื่นผ่านอัยการสูงสุด แล้วในเมื่อผู้ไปร้องเนี่ยไม่มีสิทธิตามกฎหมายเนี่ยโดยเฉพาะตามรัฐธรรมนูญไปยื่นเนี่ย
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญรับไว้พิจารณานะแล้วพิจารณาแล้วก็ออกคำสั่งมาเนี่ย การกระทำของศาลรัฐธรรมนูญที่ว่านี้ก็ไม่ชอบนะด้วยรัฐธรรมนูญ
ครับ
ถือว่าเป็นการไปก้าวก่าย การปฏิบัติหน้าที่ของ รัฐสภา ซึ่งรัฐสภากำลังปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา
ครับ
291
ครับคืออาจารย์กำลังจะบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญตอนนี้เข้าข่ายผิดมาตรา 68 หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ คือไม่มีอำนาจตามมาตรา 68 ไม่ใช่ว่าทำผิดตามมาตรา 68 คือมาตรา 68 เนี่ยมีคนไปกล่าวอ้างถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ไม่มีอำนาจครับ ครับ
ว่าการที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยโดยรัฐสภากำลังโดยสภาผู้แทนราษฎรกำลังดำเนินการอยู่เนี่ย เข้าข่ายตามมาตรา 68แต่ตามที่ผมดูแล้วเนี่ยมันไม่เข้าข่ายตามที่ผมพูดสองกรณีที่ว่าเนี่ย
อ๋อครับ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตรา 291 นี่เป็นการปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
แล้วก็เคยมีกรณีเช่นที่ว่านี้มาแล้ว เมื่อปี 2539 ต่อ 2540 เมื่อผมเข้าไปเป็นสสร ก็มีการแก้รัฐธรรมนูญพ.ศ. 2534 ในลักษณะเช่นเดียวกันนี้ คือเป็นการแก้ไขเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งฉบับ
ครับ
การแก้ไขเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งฉบับเนี่ยมันก็แสดงว่าเมื่อปี 2540 นั้นมีบรรทัดฐานอยู่แล้วว่าเขาไม่ถือว่าเป็นการ ล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแต่อย่างใดครับ
ครับ และต่อกรณีที่อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยจะต้องมีการยื่นเรื่องไปให้ทางอัยการตรวจสอบก่อนใช่ไหมครับและอัยการสูงสุดจะเป็นคนส่งเรื่องมาให้ทางด้านของศาลรัฐธรรมนูญแต่กรณีนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยครับตรงนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะต้อง
ครับใช่ครับ ครับ
ออกมาแสดงความรับผิดชอบอะไรไหมครับ
คือ อันที่จริงเนี่ยการกระทำของท่านเนี่ยนะฮะ มันเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญเป็นการไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
การแสดงความรับผิดชอบถ้าท่านยอมรับตามที่ผมมีความเห็นอย่างเงี้ยนะครับ นั่นก็คือท่านก็ต้องลาออกนะฮะแต่ผมเชื่อว่าพวกท่านเหล่านี้ไม่ลาออกเพราะ มีความจงใจที่จะกระทำเช่นนี้อยู่แล้ว
ครับ
นะ
ครับ
คือจงใจที่จะปฏิบัติให้มันขัดกับรัฐธรรมนูญขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ตามมาตรา 291 อย่างที่ผมกล่าวไว้แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
คือบทบัญญัติที่ว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ย เพราะนั้นในเมื่อมีเป็นการลักษณะอย่างเงี้ยมันชัดเจนนะฮะว่าเป็นการจงใจเพราะท่านรู้อยู่แล้วว่า คนที่จะต้องมายื่นเนี่ย ต่อศาลรัฐธรรมนูญให้พิจารณาเนี่ยต้องเป็นอัยการสูงสุดเท่านั้น
ครับ
นะในเมื่อท่านพิจารณาไปอย่างนี้ก็นั่นก็คือเท่ากับเป็นการ พิจารณามาตรา 68 เนี่ยในลักษณะที่ เรียกว่าไงอ่ะคือใช้วิธีการอ่านกฎหมายอย่างแบบ เลี่ยงอ่ะนะฮะ
ครับ
แบบอ่านเพื่อกฎหมายเพื่อที่ให้เข้าให้ได้อ่ะ
ครับ
คือเพื่อที่จะรับเรื่องนี้ไว้ให้ได้แล้วก็ตัวเองก็จะได้พิจารณาออกคำสั่งที่ว่านี้มาให้ได้ไงฮะ
อืม อืมครับ
แล้วแต่ถึงแม้ว่าจะออกคำสั่งอันนี้มาแล้วเนี่ยไปดูที่คำสั่งผมก็คิดว่าทางรัฐสภาก็ไม่เห็นไม่มีหน้าที่ที่จะต้องทำอะไรเลยตามคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญ
ฮะ
เพราะว่าคำสั่งที่ว่านี้ออกไปยังเลขาธิการสภา
ครับ ครับซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการสั่ง
แล้วก็ให้ เลขาธิการสภาเนี่ยไปแจ้งให้รัฐสภาเนี่ย ระงับการพิจารณาไว้ก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยไม่มีหน้าที่อย่างใดๆทั้งสิ้นที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญครับ และผมคิดว่าตามหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
นะฮะ
หากประธานรัฐสภาปฏิบัติตามคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ย่อมถือว่าเป็นการ ละเมิดหลักการสำคัญของ รัฐธรรมนูญในการปกครองระบอบประชาธิปไตยคือหลักการแบ่งแยกอำนาจ ที่ทางรัฐสภานี่จะต้องยืนยันอำนาจของตนเองว่า ถ้าหากว่ารัฐธรรมนูญไม่กำหนดอะไรไว้อย่างชัดเจนว่าให้ศาลรัฐธรรมนูญเข้ามามีอำนาจพิจารณาได้แล้วเนี่ย ทางรัฐสภาเองเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งท่านประธานรัฐสภาเนี่ยจะต้องปฏิเสธไม่ยอมรับและไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญอันนี้ครับ
ครับนะฮะท่านนั้นก็เป็นความคิดของท่านนะครับแต่ทีนี้ท่านคิดว่าทางด้านของกรณีจากโฆษกของพรรคเพื่อไทยที่ได้ออกมาบอกว่าจะมีการยื่นเรื่องขอให้ถอดถอนศาลรัฐธรรมนูญจากกรณีดังกล่าวนี้ท่านคิดว่าสามารถทำได้หรือเปล่าครับ
เท่าที่ผมพูดไปนี่มันก็เข้าข่ายเป๊ะแล้วครับตามมาตรา 270
ครับ ก็คือทำได้แน่นอน
แต่ว่าเป็นการส่ง เป็นการสอบว่าได้จงใจใช้อำนาจหน้าที่ที่มันเป็นขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญโดยชัดแจ้ง
ครับ
คือขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา 291 โดยชัดแจ้งครับเพราะเพื่อเจตนาที่ออกคำสั่งนี้มาก็เพื่อสกัดกั้นไม่ให้สภา
ครับก็
ลงมติได้นะฮะซึ่งตามมาตรา 291 กำหนดว่ารัฐสภาจะต้องลงมติในวาระที่ 3 ภายใน 15 วัน ซึ่งได้มีการกำหนดวันไว้แล้ว
ก็คือท่านก็คิดว่าทางด้านของพรรคเพื่อไทยเนี่ยสามารถยื่นเรื่องถอดถอนได้เลยใช่ไหมครับ
ก็ถ้าหากว่าเขามีสมาชิก เข้าชื่อกันตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ครบเนี่ยซึ่งผมคิดว่าถึงไงก็ครบแน่
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าในเมื่อยื่นไปแล้วเนี่ยนะสสยื่นไปแล้วนะก็ต้องยื่นต่อวุฒิสภา
ครับ
วุฒิสภาต้องลงมติ3 ใน 5ถึงจะถอดถอนได้ก็ต้องไปดูที่ตรงนั้นครับ
ครับ
ผู้ที่จะต้องตีความต่อไปก็คือวุฒิสภาว่าจะตีความว่าไง ก็ขึ้นอยู่กับมติของวุฒิสภาครับ
มีคนเขามองกันไว้นะครับว่ากับการตัดสินใจในครั้งนี้ของศาลรัฐธรรมนูญนะครับอาจจะเป็นการใช้ตุลาการภิวัตน์มาเล่นงานพรรคเพื่อไทยอีกครั้งตัวของท่านมองว่าอย่างไรบ้างครับท่านอาจารย์ครับ
ก็ถ้าพูดไปอย่างที่ผมพูดไปนี่ก็เห็นกันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะในเมื่อเป็นการ รับเรื่องกันมาแล้วก็ในที่สุดออกคำสั่งมาเช่นนี้นะฮะมันก็เจตนาก็เพื่อที่จะไม่ให้มีการ
ครับ
ดำเนินการในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญอันนี้มันเป็นเรื่องที่ชัดเจน
ครับ
แล้วก็ในย่างมันเท่าที่เห็นต่อไปก็คือว่าถ้ารัฐธรรมนูญสั่งนี้แล้วศาลทางรัฐสภาต้องปฏิบัติตามก็แสดงว่าสิ่งที่รัฐสภาดำเนินการมาในเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันผิดทั้งหมด
ครับ
ทีนี้ก็จะเข้าข่ายไปยุบพรรคการเมืองดิครับ
ครับนะครับ
นะก็จะไปไล่กันบอกว่าพรรคการเมืองไหนมั่งที่เข้าชื่อกันเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งอันนี้ผู้ที่เขาไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเขาก็ระบุชัดเจนแล้วนี่ครับ
ครับ
ซึ่งในเมื่อเป็นเช่นนั้นนะมันก็คือการ มันก็เท่ากับเป็นการ อะไรเป็นการล้มรัฐบาลชัดเจนอยู่แล้วฮะเพราะก็คือถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นศาลรัฐธรรมนูญก็จะบอกว่า อันนี้ พรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำผิดรัฐธรรมนูญอีก
ครับ
นะก็เข้าข่ายที่ถูกยุบพรรคในเมื่อถูกยุบพรรครัฐบาลก็ต้องหลุดออกไปแน่นอนอยู่แล้ว
ครับครับอะไรครับ
อันนี้ก็ต้องถือว่าไม่ใช่แค่ตุลาการภิวัตน์หรอกครับ
ครับ
เป็นยิ่งกว่าตุลาการภิวัตน์อีกนะอันนี้
ได้ครับครับอะไรครับขอบคุณท่านอาจารย์พนัส ทัศนียานนท์นะครับมากนะครับขอบคุณท่านมากครับ
นี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับนะครับนั่นก็เป็นทางด้านของมุมมองนะครับของอาจารย์พนัส ทัศนียานนท์อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับซึ่งก็มองว่าการออกมาตัดสินใจครั้งนี้ของศาลรัฐธรรมนูญนั้นนะครับน่าจะเป็นการสุ่มเสี่ยงต่อการขัดกฎรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ขัดต่อบทบัญญัติตามมาตรา 291 นะคะ ส่วนในเรื่องของการร้องต้องให้อัยการสูงสุดตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็เป็นอำนาจของอัยการสูงสุดในการยื่นคำร้องนั่นเองนะคะ อย่างที่อาจารย์พนัสบอกค่ะ
ครับ ซึ่งล่าสุดด้วยนะครับทางด้านของ นายสมศักดิ์เกียรติสุนนท์ประธานสภารัฐสภานั้นได้มีการออกคำสั่งมาแล้วนะครับว่าจะเป็นการงดเว้นนะครับในวาระ3ของการประชุมในการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วย
ค่ะ